สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตความสามารถใหม่ของสัตว์กลายพันธุ์ทั้งหมดนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในตู้นี้เลยนะครับ กับตู้ที่มีชื่อว่า PET MUTATION เราจะต้องนำสัตว์เลี้ยงที่มีเลเวล ห้าสิบ บวกนะครับเข้ามาใส่ และจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยติดกลายพันธุ์ต่างๆนะอ่าและโอกาสในการติดกลายพันธุ์เนี่ยน้องๆมาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กับตรงป้ายนี้เลยนะครับว่ามีโอกาสอะไรบ้างนะทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ลองเอานกฮูกเนี่ยไปทำให้กลายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นกลายพันธุ์ทองจะเป็นแบบนี้เลยอ่าแล้วถ้าเป็น Mega นะครับมันจะทำให้ตัวใหญ่แบบนี้เลยครับทุกคนเอาละครับเรามาดูความสามารถแรกของกลายพันธุ์ต่างๆดีกว่าครับอ่าและกลายพันธุ์ที่หาง่ายที่สุดนะครับก็คือกลายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Shiny จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นตัวสีแบบนี้เลยทุกคนนี่ครับสีแบบเงาๆสวยๆนะและความสามารถของ Shiny นะครับจะเพิ่มค่าประสบการณ์ เอ็กซ์ พี ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยต่อวินาทีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะติด Shiny อยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะอาจจะเป็นอันที่เจอได้ง่ายสุดเลยนะครับทุกคนและกลายพันธุ์อันต่อไปครับกับอันที่สองที่มีชื่อว่า Inverted นะครับอ่าใครที่ติดกลายพันธุ์ตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นตัวสีดำแล้วก็มีตาเรืองแสงแบบนี้เลยอ่าและเจ้าความสามารถ Inverted นะครับจะเพิ่มค่าประสบการณ์ของสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยต่อวินาทีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการติดนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เริ่มติดยากขึ้นมานิดนึงนะครับทุกคน ความสามารถต่อไปนะครับกับ Frozen เมื่อสัตว์เลี้ยงของเราติดกลายพันธุ์ Frozen เนี่ยจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกแช่แข็งแบบนี้นะครับและความสามารถคือทุกๆห้านาทีจะมีโอกาส ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยกลายพันธุ์เป็นแช่แข็ง Frozen นะทุกคน ถ้าผลไม้ของเราติด Frozen นะครับจะได้ราคาถึงคูณสิบเลยทีเดียว แล้วโอกาสติดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนกลายพันธุ์ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นกลายพันธุ์ Windy เมื่อสัตว์เลี้ยงของเราติดกลายพันธุ์ตัวนี้นะจะเหมือนแบบมีลมเนี่ยมาอยู่รอบๆตัวสัตว์เลี้ยงของเราเลยทุกคน จะมีแบบเหมือนลมพายุเนี่ยออกมาจากตัวสัตว์ของเราเลยนะ และความสามารถของกลายพันธุ์ตัวนี้ก็คือทุกๆสามสิบนาทีจะมีโอกาส ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยจะกลายพันธุ์เป็น Wild Struck นะครับการกลายพันธุ์ Wild Struck ก็คือจะทำให้ผลของเราเนี่ยราคาคูณสองนั่นเองทุกคน โอกาสติดอยู่ที่ เก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และความสามารถต่อไปนะครับความสามารถ Golden ตัวนี้พี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคนความสามารถ Golden และตัวนี้นะครับจะเพิ่มค่าความสามารถติดตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่างมากนะครับทางวิกิก็คือจะเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทุกคน ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงพวกที่มี Passive Skill ติดตัวเนี่ยเก่งมากขึ้นนั่นเองทุกคน โอกาสติดตัวนี้อยู่ที่ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะอ่าและชิ้นต่อไปนะครับกับ Mega เลย Mega คือตัวใหญ่ยักษ์นะทุกคน ความสามารถก็คือจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตัวใหญ่ยักษ์มากขึ้น และมีอัตราการหิวที่เร็วขึ้นนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น สิบถึงสี่สิบ หน่วยต่อวินาที โอกาสติดอยู่ที่ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อย่างเจ้าตัวนกฮูกตัวนี้นะครับพี่ก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มประมาณ สิบ ต่อวินาทีนะทุกคน และต่อไปนะครับตรงข้ามกับตัว Mega นั่นเองก็คือตัว Tiny อันนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตัวเล็กจิ๋วนั่นเองครับ และเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราตัวเล็กเนี่ยจะทำให้หิวช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่ม ห้าถึงสามสิบ หน่วยต่อวินาที มีโอกาสติดอยู่ที่ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อันนี้พี่ก็ได้มาตัวหนึ่งนะ Tiny คือเอา Zombie Chicken เนี่ยไปทำ Tiny มาทุกคนดูดิ <laughs> อย่างจิ๋วอะตัวเล็กเกิน ใครอยากทำสัตว์จิ๋วก็ลองให้ติดกลายพันธุ์ตัวนี้ได้นะครับอ่าและกลายพันธุ์ชิ้นต่อไปครับกับกลายพันธุ์ Iron Skin ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นตัวเหมือนเหล็กๆเงินๆแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น passive skill ที่เน้นการป้องกันการถูกขโมยนั่นเอง มีโอกาส สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะกู้คืนผลไม้ที่ถูกขโมยไป ตอนนี้พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ Iron Skin ว่ามันใช้งานยังไง อาจจะป้องกันการถูกขโมยด้วย Robux หรือว่าการถูกขโมยด้วยพวก raccoon อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน โอ้แต่ถ้าเกิดว่าใช้ combo กับ raccoon ในการปั๊มผลไม้เนี่ยน่าจะดีนะ สมมุติว่า raccoon เพื่อนมาขโมยผลเรา เราก็จะได้ผลนั้นคืนด้วยหรือเปล่า ต้องมาลองทดสอบดูนะครับ อ่า อันนี้ใครมีตัวนี้ไว้ใช้ก็มาแนะนำกันได้เลยนะครับกับ Iron Skin โอกาสติดอยู่ที่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน และความสามารถต่อไปนะครับกับความสามารถ Radiant จะเป็นตัวแบบเหมือนเป็นแสงอาทิตย์แบบนี้เลย และความสามารถก็คือทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะปล่อยแสงแดดนะครับเพื่อเร่งการเติบโตของพืช ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครชอบแบบให้พืชโตไวๆก็หากลายพันธุ์ตัวนี้มาใช้กันได้เลยนะ โอกาสติดจะอยู่ที่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทุกคน และหน้าตาของเจ้า Radiant จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนออร่าแสงอาทิตย์ออกมาจากตัวของสัตว์เลี้ยงของเรา โอเคครับ เราไปกันต่อนะครับ กับความสามารถต่อไปก็คือ Rainbow ตัวนี้นะครับจะเพิ่มความสามารถติดตัวของสัตว์เลี้ยงให้มากขึ้นในวิกิก็จะบอกไว้ว่าประมาณบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทุกคน ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดจะอยู่ที่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ดูเจ้า Rainbow หน่อยนี่เป็นไงครับ โหสียังสวยครับ ติด Rainbow และกลายพันธุ์ต่อไปนะครับ กับกลายพันธุ์ช็อค ซึ่งความสามารถตัวเนี้ยในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ทุกๆ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที จะมีโอกาส ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงดูดฟ้าผ่า ทำให้ผลไม้ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยถูกช็อคนั่นเอง โอ้โห ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ มันเหมือนแบบสายล่อฟ้าเคลื่อนที่อะทุกคน แล้วโอกาสติดจะอยู่ที่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผลไม้ที่ติดช็อคเนี่ยจะทำให้ราคาสูงมาก สูงถึงคูณหนึ่งร้อยเท่าด้วยกันนะ และหน้าตาสัตว์เลี้ยงที่ถูกติดช็อคนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย เป็นไงครับเท่ไหม โอ้โห อยากได้เหมือนกันนะตัวเนี้ย แล้วต่อไปจะเป็นกลายพันธุ์ที่หายากที่สุดนะครับ กับกลายพันธุ์ Ascended และความสามารถก็คือทุกๆ สามร้อยถึงสามร้อยหกสิบ นาที ก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อครั้งนะครับ จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยกลายพันธุ์เป็นดาวบอลนะทุกคน อันนี้ดาวบอลก็คือตัวผลไม้ที่เราต้องไปถวายท่านเจนเดลนั่นเองครับ <laughs> แล้วทำให้ติดสถานะดาวบอล โอกาสติดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และถ้าผลไม้ของเราเนี่ยติดดาวบอลเนี่ยจะมีราคาคูณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านะครับ และสัตว์เลี้ยงที่ติด Ascended นะ จะเป็นตัวเรืองแสงแบบนี้เลยทุกคน เหมือนสัตว์เลี้ยงพระเจ้าเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ เป็นกันยังไงบ้างครับ น้องๆเนี่ยชอบตัวกลายพันธุ์ตัวไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ